วันนี้ได้โอกาสนะมาร้านแบงค์ที่ตลาดเรียบด่วนนะฮะร้านกุ้งถังซีฟู้ดเฮ้ยร้านนี้เป็นระดับตำนาน
ครับผม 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 ใช่ จริงเหรอพี่
วันนี้นะกินกุ้งถังแบบให้แบงค์ปีแกะให้อ่ะเอาเด้
โอ้โหสบายมาก คือวันนี้เดี๋ยวผมบอกเลยพี่พีทมาเดี๋ยวผมแกะพี่กินให้ทันผมแกะแล้วกันเออ แล้วถ้ามาสาขาเรียบด่วนบังเอิญโชคดีมีโอกาสเจอผมแน่นอน
ทำไมอ่ะหลบดราม่าเหรอ
ไม่ไม่หลบดราม่าผมผมไม่ต้องหลบพี่ดราม่าคือคือนี่ยังไม่ได้ลงไปเล่นเลยนะ
อ๋อโทษทีโทษทีโทษที
พี่พีทครับนี่ใหม่ครับ
อ๋อพี่พีทอะไรเลยพ่อเรียกพ่อพี่พีท
ครับผมสวัสดีครับ
เฮ้ยนี่หลาน
สวัสดีครับสุดหล่อ
หลานพี่เว้ยตอนที่พี่บอกพี่จะมาถ่ายร้านแบงค์ใช่ป่ะเกือบปี
ครับ นานมาก
รอทุกวัน
นี่เราเจอกันแล้วโอ้โหแสดงว่าแสดงว่าเขาอยากเจอกับผม
เออ
วันวันผมทำของเล่นเพื่อนพัง
โอ้โห ไม่เป็นไรพี่เข้าใจเว้ยพี่เข้าใจเว้ย
ไอ้ไงไอ้แม่งรู้จริง ดีใจป่ะที่เจอพี่แบงค์ปีเขา สมใจยัง สมหวังแล้วนะ
โอเค
ห้ามห้ามดื้อกับพ่อแม่นะ
เออห้ามดื้อกินข้าวด้วยอย่าติดเกมด้วยเข้าใจไหม
อ่า โอ้โหแม่ง
ยูทูบ
มีแม่งมีทุกอย่างเลยนะ
ยูทูบก็ไม่ต้องดูเยอะดูวันเสาร์อาทิตย์พอ
เออ อ่าโอเคโอเคลูก
มามามาเอาเจอกัน
สมสมใจแล้วนะวันนี้ได้โอกาสนะมาร้านแบงค์เองนะที่ตลาดเรียบด่วนฮะร้านกุ้งถังซีฟู้ดเฮ้ยร้านนี้เป็นระดับตำนาน
ครับผม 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 ใช่ผมเคยเจอพี่ตั้งแต่พี่ทำรายการทีวีอะ
อ๋อ
ตั้งแต่ร้านผมอยู่ตรงนู้นอะ
อ๋อเออเออไอตรงไหนตรงไหนล่ะอ๋ออ่า
เออใช่แล้วพอพี่มาปุ๊บประมาณสองเดือนร้านผมไฟไหม้ อันนี้เรื่องจริงออกข่าวเลยคนส่งแก๊สไม่เกี่ยวพี่อันนั้นคนส่งแก๊สมัน
อ๋อ กูก็นึกว่ากูเป็นตัวกาลกินีอะไรหรือเปล่าไม่ใช่ใช่ไหม
เออไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ตอนนั้นตอนนั้นพี่มาร้านผมขายดีเลย
จริงมาก
คนแม่งต่อคิวสามสี่ชั่วโมง
เอาตรงๆว่าวันนี้ผมก็เพิ่งรู้นะตอนนั้นผมมาถ่ายเกือบ
เอ้าเหรอ
หูมีเปิดอาตีเกือบสิบปีอะสิ่งที่เพิ่มมามีอะไรมั่งวันนี้
ก็สิบปีอะพี่ ก็สิบปีอะ โอ้โหมีเมนูเพิ่มเติมอีกมากมายโน
ตอนแรกอะคนชอบคิดว่าเอ้ยที่เนี่ยมีแต่กุ้ง
ใช่
อ่าหอยแมงภู่นิวซีแลนด์ปูหมึกอะไรพวกนี้แต่
ครับ ใช่ มีอยู่แค่นั้นแหละครับหลอกหลอกไม่ใช่มันมีมันมีมันมีมากกว่านั้นเดี๋ยวนี้มีกุ้งดองคิดเองเลยอันนี้
อ้าว ไอ้ มากเลย จริงป่ะ
ใช่
อันนี้อย่างอันนี้เราเห็นมันจะมีหอยมีซอสซอสนี่มีอีกแบบไหน
ซอส ใช่ มีตอนนี้ซอสจริงๆอ่ะมันมีแบงแบง lemon pepper garlic pepper
อ่า อ่า มีหลายแบบ
มีหลายแบบ
original ที่คนมาสั่งคืออะไรอ่ะแบงแบงปกติความเผ็ดเลือกได้หนึ่งสองสามสี่ห้าเล่นครับ
แบงแบง มาต้องกินแบงแบง สี่ห้าก็จะมีพวก appetizer อะไรต่างๆนี่
อ๋อมีพวกของทานเล่นเออก็ดีนะมีพวกไก่ทอดคาราเกะมี corn cheese อะไรเงี้ยนะ
ของทานเล่นอะไรก็มา ครับ corn cheese คางกุ้งครับผม
เออเดี๋ยวสั่งมาให้คนดูได้ดูด้วยดีกว่า
ใช่ คือวันนี้เดี๋ยวผมบอกเลยพี่พีทมาเดี๋ยวผมแกะพี่กินให้ทันผมแกะแล้วกันเออ
เราไปนั่งที่โต๊ะไหม
ไปครับพี่ไป
ไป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 
วันนี้เป็นเกียรติครับพี่ขอบคุณครับ
โอ้โหขอบคุณมากเลยเนี่ยได้มานั่งเจอน้องทีไปฮะไป
ขอบคุณครับ
เนี่ยบรรยากาศเดิมๆที่พี่เคยมามันจะมีเวลากินเนี่ย
อ่า ครับพี่
เวลาเขาเทจากกุ้งถังเขาก็ต้องมีผ้าปูโต๊ะแบบนี้
ใช่ ใช่ต้องเป็นกระดาษมัน
เขาเรียกเป็นกระดาษมันแบบนี้
ใช่
เขาก็จะมีกันเลอะ
ใช่เป็นผ้ากันเปื้อนปึ๊บ
อ่าไว้เรียกว่าคอแบบนี้ นี่เป็นอย่างนี้แล้วผูกปกติแต่ว่าอันนี้ผมจะขอไม่ผูกไม่ไม่ผูกเพราะว่าเดี๋ยวเสียงมันไปรบกวนไมค์อ่ะ
อ่า เดี๋ยวไม่ ครับผม
อันนี้อ่ะเดี๋ยวไปให้เขาเก็บเดี๋ยวเมื่อกี้เราสั่งอะไรไปมั่ง
มาเสิร์ฟครับเสิร์ฟครับ
เอาเอามาให้ดูก่อน
อ่า อ่า
นี่
อ่าอันนี้อะไรครับ
เฮ้ย
นี่ครับเป็นชุดกุ้งสามกิโลครับ
สาม
เฮ้ย
พิเศษ
กิโล
กุ้งสามกิโล
สามกิโล
ไอ
ขออนุญาตเทให้นะคร
เอาเลยครับผม
เทได้เลยครับเทได้เลยครับอ้าว
ับ
มาฮะนี่นี่วิธีเทฮะ กินกันแบบนี้
ใช่ครับ ต้อง eat with your hand ครับ
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
นี่
โห ผมไม่ได้มาร้านนี้แปดปี
เข้าใจพี่ว่าพี่ยุ่งงานเยอะ
กูอ้าง
ไม่เอา
<laughs> ไม่ใช่
อ๋อใช่ครับพี่พีทอ้างครับอันนี้จริงเหรอพี่
วันนี้นะกินกุ้งถังแบบให้แบงค์ปีแกะให้อ่ะเอาเด้
โอ้โหสบายมาก คือแกะไปคุยไปได้เลยสบายมากอันนี้
เออ เฮ้ยใครอยากจะรู้เรื่องอะไรถามนะ
พี่ อ่าอยากรู้ได้
<laughs> มันกำลังจะจบแล้วมันไม่มีอะไร
อ๋อ ไม่มีอะไรอย่าไปคิดมาก
เออ
ผมผมไม่เกี่ยวครับอันนี้ผมกล้าพูดเลยผมไม่เกี่ยว
เออเห็นป่ะเขาไม่เกี่ยว
เออถ้าถ้าผมเกี่ยวนี่ซีรีส์ครับ ซีรีส์ครับ มา
ปกติเนี่ยถ้าคนมาที่นี่ก็เบสิกคือกุ้งถังก่อน
ครับ กุ้งถัง รวมซีฟู้ดอะไรพวกนี้
ถามแบงก์ก่อนกี่สาขา
ครับพี่ ตอนนี้กี่สาขาประมาณหกสาขาทั่วกรุงเทพครับ
หกสาขาเฮ้ยมีที่ไหนบ้างอันนี้ตลาดเรียบด่วน
ตลาดนัดเรียบด่วนรามอินทราอินดี้ปิ่นเกล้ารังสิต
อ่า อืม
ที่ไหนวะพี่บรรทัดทองอ่าบรรทัดทองบรรทัดทองนี่ร้านนี้เพิ่งเปิดใหม่แล้วก็ศรีนครินทร์
<laughs> มีวัดวัด วัดทองเพิ่งเปิดนี่
ใช่
อืมกุ้งที่เนี่ยสด
อ่า
การเลือกวัตถุดิบอันนี้ไม่ได้ว่าน้องมานั่งนี่แล้วอวยเอาที่ผมกินเข้าไปแล้วผมรู้สึกนะอันนี้คือความจริง
ครับผม เอาจริงๆเอาจริงๆ เอาจริงๆผมชอบเรียวๆครับ
เรื่องเครื่องเทศของเราอ่ะเราเราตั้งใจมากเพราะเราอยากให้ลูกค้าได้ประสบการณ์การทานเหมือนเรานั่งอยู่ที่แคลิฟอร์เนียหรือที่อเมริกา
อืม
เราเลยต้อง import เข้าของเข้ามาทั้งหมดจากอเมริกา
แล้วต้นตำรับจากไหนฮะ
ต้นตำรับคือมันจากอเมริกาครับ
อเมริกา แต่ผมเล่าให้ฟังจุดเริ่มต้นนี่คือเกิดจากการที่พี่สาวผมเนี่ยเขาไปอเมริกาเมื่อก่อนเขาเป็นนักเต้นอ่าแล้วเขาไปกินไอ้เนี่ยที่อเมริกาแต่ที่อเมริกาเขาจะใส่เป็นถุง
อืม อืมอืม
แล้วก็แกะกินเขาอะ คิดว่าถ้าเขากลับมาไทยแล้วอะมันไม่มีให้กินทำไงวะถึงจะได้กินทำกุ้งถังจริงๆอะมันต้องเอาวัตถุดิบที่ต้องนำเข้าจากอเมริกาจริงๆเพราะในไทยมันไม่มีเลย
อืม อืม
ก็เริ่มเอาเข้ามาในไทยแล้วก็ทำกินที่บ้านก่อนเราไปหาสูตรจากที่นู่นมาแล้วเราก็เริ่มมานั่งทำเองที่บ้านลองผิดลองสูตรเยอะมากแบบประมาณแบบทำประมาณโอ้นานอะกว่าจะได้สูตรนี้ออกมาใช่
อ๋อ กว่ากว่าจะได้สูตรอ่ะพอได้สูตรนี้มา
พอได้สูตรนี้มาปุ๊บคิดชื่อไม่ออกคือกุ้งถังเนี่ยผมกล้าพูดเลยมันคือ
อ่ะ
generic name เว้ยพี่
อืม
คือคำว่ากุ้งถังมาได้เพราะร้านผมเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้มันไม่มีเมนูนี้ในไทยเลย
มันไม่มีเพราะว่าปกติเราเคยได้เราไม่เคยได้ยินนะเมื่อเจ็ดแปดปีที่แล้วเนี่ย
ใช่ ใช่เรื่องจริงอันนี้คือเรื่องจริงแล้วก็เลยเกิดเป็นชื่อร้านกุ้งถังขึ้นมา
เอออ่ะหลายๆคนเคยกินแล้วแต่หลายๆคนน่ะ
ครับผม
ก็ยังไม่เคยเฮ้ยอยากให้มาลองนะ
ใช่ มาลองโอ้โหถ้ามากินที่ร้าน feel ดีครับผม
อืม
แล้วถ้ามาสาขาเรียบด่วนบังเอิญโชคดีมีโอกาสเจอผมแน่นอน
พอพอพอแบงก์ก็มานี่เข้าร้านอยู่
ใช่ใช่ช่วงนี้เข้าค่อนข้างบ่อยครับ
อืมทำไมอ่ะหลบดราม่าเหรอ
เพราะว่า ไม่ไม่หลบดราม่าผม
อ๋อโทษทีโทษทีโทษที
ผมไม่ต้องหลบพี่ดราม่าคือคือนี่ยังไม่ได้ลงไปเล่นเลยนะ
อันนี้ยังไม่พูดอะไรนะแค่แค่พูดนิดหน่อย
ยังเลยนะ ยังนะ ยังยังไม่พูดเลย
อันนี้ยังไม่ได้พูดด้วยอืมแต่แต่ทำไมคนเข้าใจตอนนั้นนะเรื่องอะไรดราม่าก็อยาก
ยังเลยปล่อยเลยก็แบบ ใช่
แปลกพอมีข่าวดราม่าปุ๊บ
เออ เอออย่าไปหวด
คน คน ขุดกันใหญ่หวดกันใหญ่
อืมจริง
ถ้าพอเป็นข่าวดีๆอ่ะสมมติบอกแบงค์ปิขยายสาขาที่เก้าสิบหก
สองชั่วโมงเงียบกิ๊บ
สองสองชั่วโมงอ๋อเก้าสิบหกแล้วไงเหรอ
เงียบกิ๊บ ใช่ใช่แต่ถ้าเป็นข่าวปุ๊บเรียบร้อยเราไส้แตกเพราะฉะนั้นปล่อยวางครับทุกคนชมผลงานดีกว่า
เนี่ย ใช่
เออชมผลงานดีกว่าครับ
เฮ้ยแต่มันเพลินมากเลยอะเสียดายฟันเลยเนี่ยแบบ ถ้าไม่
คือผมกล้าบอกเลยผมแกะเร็วจริงพี่ ใช่
เอาตรงๆนะถ้าฟันเหมือนเดิมเนี่ย
หมด
รอคำนี้เลยอะ
<laughs> ใช่ครับ
เอาตรงๆป่ะ ขนาดผมรู้จักน้องอะผมยังอยากรู้เลย
<laughs> ปล่อยแล้วปล่อยไปเลยอย่าไปคิดมาก
อืมไม่มีอะไรแล้วออนมันก็ไม่มีอะไรแล้วแต่พอเทปนี้ออนปุ๊บ
นิวใช่ เรียบร้อย
ตอนแรกข่าวเงียบมานะ
อ่า
ขึ้นมาใหม่
เอออันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวอะผมต้องบอกเลยไม่เกี่ยวอะไรเลยมันอันนี้ส่วนของผมล้วนๆเลย
move on มากินกุ้งกันดีกว่า
ใช่ครับ
อืม
จะดูดามงดราม่าอะไรอยากจะดูอร่อยสนุกมันมือนี่สั่งกุ้งถังไปกินที่บ้าน แกะ
เดลิเวอรี่มีนี่
สั่งได้ มีพี่หนุ่มกรรชัยนี่เขาชอบพูดออกรายการบ่อยมาก
เออ ว่าว่า
ว่าเขาจะพาพี่เบิร์ดธงชัยมากิน
พี่ไปตลาดนัดเรียบด่วนกับผมมาผมพาพี่ไป
เอ็งอย่าหาเรื่อง
พี่เคยกินกุ้งถังไหมพี่รู้จักกุ้งถังไหมก่อนดีกว่า
ไม่รู้จัก
พี่ต้องรู้จักกุ้งถังสิ
ไม่รู้จัก
ผมพาพี่ไปกินดีกว่า
ยังไม่มายังไม่มา พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดนะ
แป๊บนึงพี่เบิร์ดลงไง
เออพูด เออพี่เบิร์ดธงชัยแบมแบมก็ชอบนะพี่
แบมแบมชอบกินกุ้งถังเหรอ
พี่แบมแบมก็อตเซเว่นอ่ะคือเมื่อก่อนอ่ะ
อืม
เขามากินที่ร้านเลยแต่เดี๋ยวนี้เขามาไม่ได้เพราะถ้าเขามา
ตลาดแตกอืม
ตลาดแตกแน่นอน วันก่อนซออิงกุกก็เพิ่งมาใช่
จริงป่ะ
ใช่ชอบจัดเลยซออิงกุกอ่ะ
ดีเนาะมีมีเพื่อนคุยไม่เหงาเลย
เฮ้ยแล้วเดี๋ยว แล้วแล้วเดี๋ยวพี่มีกินกับผีอีกไหม
เฮ้ยว้าวแบงค์อย่าพูดแบบนี้ดิมีดิมีแต่มันไม่ได้มีในรูปแบบคอนเทนต์นะดิ
บ้า
ใครคิดถึงกินกับผีเข้าไปดูของเก่าก่อน
อ่า
แต่เดี๋ยวก่อนรออีกพัก
ได้ได้
ใหญ่ๆ
ได้
พักใหญ่ๆ
ได้ แล้วตอนนี้พี่พีทมีทำอะไรบ้างครับ มีอะไรฟิตฟิตนะ
เบบี้ต้า
มีอะไรนะฟิตฟิตนะ
แป๊บนึง
นะ
นี่ร้านมันแต่ชงให้กูขายของอะ
เอาไหมผมจะชงเข้าตัวเองแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึง
เอาเหรออีกเดี๋ยวเดี๋ยว
อีกนิดนึงเดี๋ยวผมจะชงเข้าตัวเอง
อันนี้ ขอกูก่อนนะอ่าอย่าลืมครับฝากเบฟิต้าด้วยแล้วกันนะฮะสองตัวนะติดต่อได้เลยครับ
ครับผม อ่า ครับ
ทักเข้าหาแอดมินได้นะฮะที่
อ่า
ไลน์แอดเบฟิต้าหรือแฟนเพจ Facebook เบฟิต้าไทยแลนด์นะครับหลายๆคนรู้อยู่แล้วอ้าวของแบงค์คืออะไรนะ
ครับผม เอาของผมของผมเหรอ
เออมันเป็นไงนะ
ตอนนี้เพิ่งเปิดแบรนด์เลย
เฮ้ยแบรนด์อะไรวะ
เวเทพเวอิน
คืออะไรอ่ะ
มันเป็น plant-based protein
เฮ้ย
เออคือบอกเลยว่าคุมหิวช่วย burn
เฮ้ย
เออ
ไอ้ ทับจัดๆเลย
ทับ เดี๋ยวแป๊บนึงทับเหรอทับเหรอเอาเป็นว่าของพี่รสอะไรเอางี้ดีกว่า
ไม่ ของพี่เหรอมันเป็นองุ่นเกียวโฮผสมโยเกิร์ต
อ่ะจบ สายผลไม้ก็ไปทางนี้
อ่ะแล้วสายอะไรอ่ะเรา
สายโกโก้ก็มาทางผมเออ
อ๋อ ชื่อเวเทพเหรอ
ไม่เวอินแต่มันอ่านว่าเวเทพก็ได้เป็นไง
เรียกว่าเวอิน
มันเป็นการเล่นคำ
อ๋อ
เออ เฮ้ยผมลืมบอกพี่มันมีสูตรลับผม
ยังไง
นี่ corn cheese พี่ นี่เราต้อง
อ่าไอฮา
เรากินทั้งดีไม่ต้องกลัวเลอะนี่
อ่ะยังไง
นี่ corn cheese นะ
โอ้ดูดิ
ปกติเรากินอย่างนี้ก็ได้
อ่าอ่า
แต่ไม่ครับ ผมกินอย่างนี้
แล้วคลุกกินเหรอ
ใช่แล้วพี่ลองกินกับกุ้งจริง
จริงไหมเนี่ย
อร่อยแปลก
เนี่ยนะ
แต่แดกได้อ่า
อร่อยแปลกแต่แดกได้อ่ะลองดูครับ
อร่อยอร่อยพี่ลอง
ไป
แล้วก็กุ้งตบเลย
อืมที่อร่อยแปลกแต่แดกได้จริง
นัว เออเดี๋ยวอันนี้ก็เด็ดพี่
กุ้งดอง
ใช่ครับกุ้งดองเกาหลี
ต้องกินกับ
ข้าวสาหร่ายครับ ข้าวกับสาหร่ายครับต้อง full option ครับพี่พีทมาทั้งที
เอาตรงๆนะ กุ้งนี่กินแบบหยุดไม่ได้อะฟันไม่ดีแต่หยุดไม่ได้ว่ะซอสมันนัวมันเผ็ดมันพอดีแล้วมันอร่อย
ใช่ไหม
คือเนี่ยตากล้องผมเนี่ยแย่แล้วว่าตอนเนี้ย
เริ่มเริ่มร้องแล้วตากล้องเริ่มร้องท้องร้อง
อันนี้นะเดี๋ยวดูวิธีนะฮะ
The best อันนี้มันก็ทั่วไปพี่แต่พี่ลองชิมรสแล้วช่วยอุ๊ย สดจัดกุ้งดีดกุ้งดีด
อ่ะ
นี่ เอากระเทียมอ่ะ
อันนี้อันนี้คือน้ำจิ้มกุ้งดอง
น้ำจิ้มกุ้งดองครับ
ขอดูความจ้าบหน่อย
ประทานโทษครับ หวดเลยครับ
มาฮะ ไปนะฮะ
อุ้ย
โอ้ยจ้าบ
เอาความจริง จ้าบไหมเต็มสิบ
สิบแปด
อุ้ยสิบแปดบวกมันเป็นความรุนแรงระดับสิบแปดนะเฮ้ยอันนี้อันนี้ดีจริงผมผมไม่ได้โม้
เอาความรู้สึกแรกที่กินเข้าไปคือมัน กุ้งเขาสด
ครับ
ส่วนมากของสดแหละถ้าสดได้เปรียบอยู่แล้ว
ใช่
อ่า
อาหารทะเล
แล้วกุ้งเนี่ยพอเขาดองซีอิ๊วมันเข้าเนื้อมันมีความหอมซีอิ๊ว
ครับผม
ไม่ได้เค็มซีอิ๊วมันมีความหวานของกุ้งและหอมซีอิ๊ว เข้ากับข้าวนะห่อสาหร่ายน้ำจิ้มเนี่ยอร่อยมากครับกินแล้วผมบอกเลยว่า อร่อย เอานะใครยังไม่เคยลองพูดคำนี้ตอนนี้มีทั้งหมดกี่สาขาอีกที
หกสาขาทั่วกรุงเทพ
ที่ ทั่วกรุงเทพ
เอาปิดแล้วเหรอ เหลือห้าแล้วเหรอ
นี่
พอดียุ่งไงพี่ไอ้เหี้ยปิดไปแล้วร้านหนึ่ง
อ๋อ
แม่งเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะพี่
พอดีย้ายจากดาวคะนองมาเปิดที่บรรทัดทอง
อ๋อ
อืม
พอดีได้ที่ตรงบรรทัดทองพอดี
นึก
อืม
ไอเราก็นึกว่าเจ๊งนะโธ่
เลยย้ายย้ายมาเพราะว่า
วันวันถ่ายใน YouTube
อืม
อ่ะมีมีอะไรบ้างพี่บอกมา
แต่จะมีหกที่ครับก็คือจะมีที่ตลาดนัดเรียบด่วนรามอินทราตลาดอินดี้ปิ่นเกล้าตลาด
อ่ะ
ครับ
รถไฟศรีนครินทร์จะมีสองโซนครับมีโซนด้านหน้ากับโซนด้านในมีสองร้าน
ครับ อ่า
อ่า
ถนนบรรทัดทองแล้ว
ครับ
อ่า
ก็
อุ๊ย
รังสิตครับม
รังสิต
รังสิต
มธรรมศาสตร์รังสิต
อ่าแล้วก็ที่สำคัญสั่งเดลิเวอรี่ได้อันนี้คือสั่งได้ทุกแอปเลย
อันนี้ เข้าไปในทุก เดลิเวอรี่ทุกค่ายเลย
ใช่
ชมพูเขียวอะไรมีหมด
มีหมดแต่ต้องเน้นนะว่ากุ้งถังเจ้าแรกในประเทศไทย
เอ้ยอันนี้เจ้า
ใช่อันนี้เรื่องจริง
อันนี้เขาบอกว่าเขาไม่เรียกว่าเคมนะครับตั้งแต่ผมมาถ่ายเมื่อสิบปีที่แล้วเขาก็ใช้คำนี้ว่ากุ้งถังเจ้าแรกในประเทศไทย
ครับผม นั่นแหละ
ไม่รู้ว่ามันเป็นรสชาติที่เราไม่ได้กินนานหรือเปล่าอันนี้ยอมรับอย่างนะ
ครับ
มันเหมือนพอมันกลับไปแล้วแม่งแม่งคิดถึงอะเหมือนกลับมากินเที่ยวนี้แล้วรู้สึกว่าอร่อยกว่าครั้งที่แล้วมันหยุดไม่อยู่วะ
เป็นวิธีเป็นวิธีตัวสุดท้ายพี่ แน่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 
ไม่ไม่เอ๊ะว่าเดี๋ยวมันนึกว่าติด
แน่ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายเชิญครับจาน
อืม
ยอดไม่คีมีโนตงโนตงอะไรทั้งสิ้นนะเออตัวสุดท้ายหมดอ่ะ กินหมด
แวะมาได้แต่ที่ผมนั่งอยู่นะที่เรียบด่วนแต่ละสาขาเวลาเปิดปิด
อันนี้จะเปิดประมาณสี่โมงถึงเที่ยงคืนตลาดอะไรทั้งหลายเนี่ยจะสี่โมงถึงใช่จะเป็นเย็นบรรทัดทองจะเปิดบ่ายสาม
อ่าต่อมาจะเป็นเย็น ที่บรรทัดทอง ถึงกี่โมงพี่
เที่ยงคืนแน่เป๊ะ
กูถามเขาดีกว่า
เออไม่รู้อยู่รู้อยู่เบอร์ไงเพจ Facebook TikTok ไอ
อืม
จี ของกุ้งถังสามารถเข้าไปได้เลยพิมพ์ว่า
กุ้งถังซีฟู้ด
กุ้งถังเจ้าแรกในเมืองไทยขึ้นเลย
ต้องพิมพ์แบบนี้ นี่นี่
นี่นี่มีคนตามแปดหมื่นอันนี้เพจ Facebook
นี่ฝากด้วยฝากช่องแบงค์ปีฝากร้านกุ้งถังซีฟู้ดฝาก
Facebook ครับผม ครับผม
เวเทพเวอิน
เออเวอินเออเฮ้ยโห
ฝากด้วย
เออ
อันนี้ฝากให้น้องเอ้า
เออ
นะผมอยากให้น้องแบบขายดีทุกร้านเพราะร้านวันนี้มากินแล้วครับ
ครับผม
อร่อยจริงฮะใครใกล้ที่ไหนไปที่นั่นหรือว่าถ้าใครไม่สะดวกอยู่ตามกรุงเทพเดลิเวอรี่สั่งได้เลยครับทุกค่าย
ใช่ ครับผมทุก
เขามี
มีทุกแอป
ทุกแอป
แล้วถ้าอยู่ต่างจังหวัดอยากสั่งเป็นซองก็เข้าไปได้เหมือนกัน
สั่งเขาเป็นซองเอาไปทำเองก็ได้
ใช่เอาไปทำเองก็ได้
หรือโทรมาหาที่บริษัทพี่แรก
ใช่ครับ ครับผม
ฝากผมหิ้ว
อ่าผมบวกอีกหน่อย
อ่าเดี๋ยวบอกอีกนิดนึง
คือคือหิ้วไปต้องอะไรฟิตฟิตด้วยนะ
แบบเบบิต้าอย่าลืมติดไปสักนิดนึง
อ่า ฟิตฟิตเออต้องมีฟิตฟิตฟิตด้วย
แล้วก็ พ่วงกับเวเวอินไปด้วยอ่า
อ่าอยู่ท้องโอ้สู้เลยอยู่บ้านไม่ต้องกินอะไรแล้วสู้
อยู่ วันหนึ่งเทปอะไรเนี่ย
ครับผม
ฝากน้องด้วยนะวันนี้ไปก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับผม
ครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับทุกคนบ๊ายบาย
ไปละ